FudFidFoFi
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมา FudFidFoFi กันเช่นเคยนะครับจำได้ไหมว่าครั้งก่อนเราพูดถึงเรื่องราวที่ประชาชนบางส่วนน่ะอยากให้กำลังใจอดีตนายกรัฐมนตรี ให้ต่อสู้หรือสู้ๆกับปัญหา ด้วยการใช้คำว่า flighting จริง ๆ แล้วนะครับ ในคราวก่อนเราก็อธิบายไปแล้วว่าไม่ใช่ เขาพยายามจะบอกว่าสู้ๆหรือต่อสู้คำว่าสู้ๆที่คนไทยชอบใช้คำว่า fighting ก็ไม่ถูก เพราะมีคำอื่นที่ใช้แทนกันได้ แต่เมื่อพูดถึงสู้ๆหรือ fighting หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้นึกถึงอีกคำหนึ่งที่คนไทยมักใช้ คือคำว่าไฟบังคับใช่ไหมครับคำว่าไฟบังคับเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่ามาจากคำว่า flight ที่แปลว่าการบินหรือเที่ยวบิน แต่คำว่า fight บังคับจริง ๆ แล้วเนี่ยก็มาจากคำว่า fight ที่แปลว่าสู้กัน หรือการต่อสู้นั่นเองครับ อย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับคำว่า flight โดยทั่วไปเนี่ยแปลว่าการบินหรือเที่ยวบินนะครับ เมื่อพูดถึงคำว่า flight นึกถึงคำศัพท์ที่เป็นสแลงขึ้นมา คือคำว่า red eye flight ซึ่งแปลตรงตัวนะครับก็คือเที่ยวบินตาแดง ไม่ได้หมายความว่านั่งเที่ยวบินนี้และจะเป็นอาการตาแดงหรอกนะครับ red eye flight เนี่ยหมายถึงเที่ยวบินที่ออกดึกดึกดื่นดื่นนะครับ แต่ถึงที่หมายตอนเช้าตรู่ก็คือเที่ยวบินที่นอนไม่พอ หรือชั่วโมงบินไม่พอที่จะนอนเต็มอิ่ม ดังนั้นเมื่อไปถึงปลายทางปุ๊บเนี่ยจะขยี้ตาและตาแดงเพราะง่วงนอน นั่นคือ red eye flight นั่นนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเมื่อพูดถึงคำว่า flighting หลายคนอาจจะบอกว่าไม่ได้มีความหมาย แต่เขามีความหมายของเขานะครับ มี 3 ความหมาย แต่ 3 ความหมายที่ว่าในตรงนี้เนี่ยเป็นภาษาเทคนิคซะส่วนใหญ่ ความหมายแรกของคำว่า flighting ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบินหรือเที่ยวบินแม้แต่นิดเดียวนะครับ ทั้ง 3 ความหมายไม่เกี่ยวข้องเลยเนี่ย ความหมายแรกของ flighting เนี่ยก็คือภาษาที่ใช้เป็นเทคนิค หรือเป็นทางเทคนิคในแวดวงโฆษณาครับ ก็คือวิธีการวางโฆษณาตามผังต่างๆ ตามเวลาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณา วิทยุหรือโทรทัศน์ ก็ถือว่าตามผังเวลาที่มีอยู่ครับ ส่วนความหมายที่ 2 ของคำว่า flighting นั้นนะครับ ใช้ในแวดวงกีฬาคริกเก็ต ซึ่งเป็นวิธีการโยนลูกเพื่อไม่ให้คนตีเนี่ยตีลูกได้ง่ายครับ ส่วนความหมายที่สุดท้ายนะครับของคำว่า flighting ก็คือเกลียวของอุปกรณ์ที่ใช้เจาะ ซึ่งเครื่องเจาะเป็นเครื่องเจาะเฉพาะที่ชื่อว่า auger ทั้งหลายทั้งปวงในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้รอบตัวเกี่ยวกับคำว่า flighting นะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับแฟนรายการกันละกัน วันนี้เวลาของเราก็หมดแล้วนะครับ พบกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย
FudFidFoFi